สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคย 10 อาหารที่กินแล้วฉลาด ยิ่งกินยิ่งฉลาด อยากฉลาด เชื่อว่าหลายคนก็คงจะอยากฉลาด ซึ่งในวันนี้ทางช่องของเรามีวิธีบำรุงสมอง จะมาบอกอาหารการกินที่สามารถกินแล้วฉลาด คนเรามักจะพูดกันว่ากินอะไรก็จะได้อย่างนั้น สมองของเราก็เช่นเดียวกัน แหล่งพลังงานที่เราได้รับเข้าไปในร่างกายแต่ละอย่างนั้นได้รับประสิทธิภาพที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นแล้วอยากจะให้สมองทำงานได้ดี อยากจะทำให้สมองนั้นมีประสิทธิภาพสูงสุด จะต้องรับประทานอาหารที่บำรุงสมองให้เพียงพอเท่านั้นเอง และในวันนี้ทางช่องของเราจะมาบอก 10 อาหารที่กินแล้วฉลาดกัน 10. ชาเขียวและชาดำที่ชงเสร็จใหม่ๆ มีสรรพคุณต้านสารอนุมูลอิสระได้ดีเทียบเท่ากับคาเฟอีน นอกจากนี้ยังช่วยขยายหลอดโลหิต เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตไปยังสมอง ทำให้ความจำและอารมณ์ดีขึ้น เช่นเดียวกับกาแฟ เราควรดื่มชาแต่พอดีจึงจะดีต่อสุขภาพ ซึ่งก็คือ 3-4 แก้วต่อวันนั่นเอง สรรพคุณต้านอนุมูลอิสระ ช่วยขยายหลอดโลหิต 9. ทับทิม น้ำทับทิมอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ แต่ควรจำกัดปริมาณการดื่มไว้ที่ 50-75 มิลลิลิตร ต่อหน่วยบริโภค เพราะการดื่มมากเกินไปจะทำให้ร่างกายได้รับน้ำตาล ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคอ้วน ผสมน้ำทับทิมกับน้ำเปล่าแล้วดื่มหลายๆ ครั้งต่อวัน หรือจะรับประทานทับทิมสดประมาณ 250 กรัมก็ได้ 8. ดาร์กช็อกโกแลต คนส่วนใหญ่ชอบรับประทานช็อกโกแลต ข่าวดีก็คือช็อกโกแลตนั้นไม่เพียงอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอันทรงพลังเท่านั้น แต่ยังมีคาเฟอีนที่ช่วยเรื่องสมาธิอีกด้วย นอกจากนี้ดาร์กช็อกโกแลตยังกระตุ้นให้ร่างกายผลิตเอนดอร์ฟินที่ช่วยให้อารมณ์ของเราดีขึ้น ควรเลือกรับประทานช็อกโกแลตคุณภาพเยี่ยมที่มีสัดส่วนของโกโก้สูง ไม่ใช่ช็อกโกแลตเชิงอุตสาหกรรมที่มีปริมาณน้ำตาลและไขมันสูง ไม่ต้องรับประทานมากเพียงแค่ 10 ถึง 25 กรัมก็ได้ประโยชน์แล้ว มีส่วนช่วยเรื่องสมาธิ 7. แซลมอน แซลมอนอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 และมีสารป้องกันการอักเสบที่ช่วยบำรุงการไหลเวียนของโลหิต และการทำงานของสมอง ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคสมองเสื่อมและหลอดโลหิตสมอง รวมทั้งบำรุงความจำ ลองรับประทานปลาชนิดนี้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ จะรับประทานเป็นปลาย่าง อบ หรือต้มก็ได้ ช่วยในการทำงานของสมอง บำรุงความจำ 6. ถั่ว ถั่วมีประโยชน์และหารับประทานได้ง่ายๆ สำหรับถั่วทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นถั่วดำ ถั่วปากอ้า และถั่วเลนทิน เป็นอาหารที่มีเส้นใยมากและปล่อยพลังงานอย่างช้าๆ ช่วยรักษาระดับกลูโคสในร่างกายให้เสถียรตลอดวัน และบำรุงร่างกายและจิตใจ บำรุงกายและใจมีประโยชน์ 5. กาแฟ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่อาหารเสียทีเดียว แต่ทั้งคาเฟอีนและเมล็ดกาแฟก็ผ่านการพิสูจน์แล้วว่ามีสรรพคุณต้านอนุมูลอิสระ ประโยชน์ส่วนใหญ่เกี่ยวกับการกระตุ้นการทำงานของสมองมาจากสารคาเฟอีน คุณจึงต้องจำกัดปริมาณกาแฟที่รับเข้าสู่ร่างกาย แค่ดื่มกาแฟวันละ 2-3 แก้วก็เพียงพอแล้ว กระตุ้นการทำงานของสมอง รับประทานแต่พอดี 4. บลูเบอร์รี่ เราทราบกันดีว่าบลูเบอร์รี่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยป้องกันการเกิดภาวะเครียดออกซิเดชันในร่างกาย จึงช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคเกี่ยวกับความชราได้ ยิ่งเราอายุมากขึ้นร่างกายของคนเราจะต้องเผชิญกับโมเลกุลชนิดหนึ่งที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ซึ่งเราเรียกมันว่าอนุมูลอิสระ สารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดความอันตรายของพวกมันได้ ด้วยเหตุนี้เอง ผักและผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระจึงเป็นอาหารที่สำคัญ ลองเติมบลูเบอร์รี่1ถ้วยเข้าไปในสมูทตี้ โยเกิร์ต หรือซีเรียลก็ได้ ช่วยความจำลดความเครียด 3. อะโวคาโด การรับประทานอะโวคาโดเล็กน้อยดีต่อสุขภาพในทุกๆด้าน เพราะในอะโวคาโดอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและกรดอะมิโน ที่ช่วยลดความดันโลหิตและบรรเทาอาการอักเสบในร่างกายของคนเรา แนะนำให้รับประทานอะโวคาโดเศษ1/4ถึงครึ่งผลต่อวัน ลดความดันโลหิต สารต้านอนุมูลอิสระและกรดอะมิโน 2. ถั่วเปลือกแข็งและเมล็ดพืช ถั่วเปลือกแข็งและเมล็ดพืชอุดมไปด้วยวิตามินอ ีที่มีสรรพคุณช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ทั้งยังมีไขมันอิ่มตัวโมเลกุลเดี่ยวที่ดีต่อหัวใจ อย่างไรก็ตามควรคำนึงไว้เสมอว่าถั่วเปลือกแข็งและเมล็ดพืชหลายชนิดมีไขมันชนิดอื่นสูง ดังนั้นจึงไม่ควรรับประทานเกิน 250 กรัมต่อวัน หลีกเลี่ยงการรับประทานถั่วคลุกเกลือ เพื่อป้องกันไม่ให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้น อัลมอนด์และวอลนัทเป็นทางเลือกที่ดีในกรณีนี้ ดีต่อหัวใจรับประทานแต่พอดี 1. ธัญพืช ธัญพืชเต็มเมล็ดพบได้ในอาหารประเภทขนมปังโฮลวีต พาสต้า ซีเรียล จมูกข้าวสาลี และข้าวกล้อง อาหารเหล่านี้ดีต่อการหมุนเวียนโลหิต เนื่องจากอุดมไปด้วยวิตามินอ ี สารต้านอนุมูลอิสระ เส้นใย กรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ช่วยให้เซลล์สมองทำงานได้ดี ดีต่อการหมุนเวียนโลหิต อุดมไปด้วยวิตามินซี รู้กันแล้วใช่ไหมว่าคนเราเลือกกินอาหารอะไรบ้างที่สามารถบำรุงสมองของเราได้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมที่จะนำ10 อาหารเหล่านี้มากินให้ได้บ่อยๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้สมองของเรานั้นได้ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ลองทำดูสัก1เดือนจะเห็นผลได้อย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ